ลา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  ลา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 
มือให้เด็กๆหน่อยนะครับ
ลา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 
เรารู้กันว่าการแสดงคริสตจักรเด็กไม่ว่าเขาจะแสดงดีไม่ดียังไงก็น่ารักเสมอใช่ไหมครับ ยังไงก็ เราก็ชอบอยู่แล้วนะครับ เรื่องของเด็กๆ เดี๋ยวช่วงระหว่างการแสดงพี่น้องอาจจะเห็นมี กล้องถ่ายรูปมาวนเวียนอยู่แถวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องคนในครอบครัวนะฮะ ส่วนเราเป็นคนนอกเรามองด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ วันนี้เด็กๆจะมาร้องเพลงประกอบเพลงนะครับ ที่ชื่อว่าฉันจะอธิษฐานนะครับ เต้นประกอบเพลงด้วยนะครับ พร้อมไหมฮะ ปรบมือให้เด็กๆหน่อยนะครับ
ฉันจะอธิษฐานอธิษฐานทุกวัน
ปรบมือเป็นจังหวะให้หน่อย
อธิษฐานทุกคืน
ใครจะลุกขึ้นเต้นก็ได้นะครับ
อธิษฐานทุกเวลา ฉันจะอธิษฐานอธิษฐานกับพระบิดา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฉันนั้นอยากจะโตอยากจะโตในพระบิดา ฉันนั้นอยากจะโตอยากจะโตในพระบิดา ฉันจึงอธิษฐานอธิษฐานทุกเวลา ฉันจึงอธิษฐานอธิษฐานกับพระบิดา ดาดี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 ดาดาดี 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 เราจะเฝ้าจะฟังจะเฝ้าจะฟังให้ดี ให้เจ้าอธิษฐานอธิษฐานตามพระคัมภีร์ เราจะแก้ปัญหาจะคอยรักษาให้ทันท่วงที ให้เจ้าพูดออกมาพูดออกมาตามพระคัมภีร์ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ปรบมือให้หน่อยนะครับ น่ารักไหมครับ คือเราเบื่อแล้วกับพวกบอยแบนด์เกิร์ลแบนด์นะครับที่เต้นพร้อมเพรียงกันเราเลยจัดการแสดงแบบนี้มาให้นะฮะน่ารักกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ทุกๆปีเราจะมีคำขวัญวันเด็กใช่ไหมครับมีใครท่องคำขวัญวันเด็กได้ไหมฮะ มีไหมครับคนที่เคยเป็นเด็กแล้วก็ยกมือว่าเป็นเด็ก ถ้าท่องไม่ได้เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเหล่านี้ท่องให้เราฟังนะครับโอเคเราจะมาฟังคำขวัญวันเด็กด้วยกันนะครับจากเด็กๆด้วยกันนะครับพร้อมไหม โอเค <laughs> 1 2 3
รักษาวินัยฝ่ายเรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน
ว้าว ชัดถ้อยชัดคำมากเลยนะครับ ฟังรู้เรื่องไหม รู้เรื่องนะ โอเคปรบมือให้เด็กๆหน่อยนะครับ